นี้เดี๋ยวหนูจะค่อยๆเพิ่มระดับมือไปนะคะแบบว่า
ใครวะคนโดมึงรู้จักเหรอไพ่ฟ้าด้วย
ครับ
ถ้าถ้าเจ็บไปบอกได้นะคะ
ครับผม
มาค่ะเดี๋ยวอ่ะท่านถ้ามือหนักไปบอกได้นะ
ได้ครับ
อึ๊บ
โอ้โหย
อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ
<laughs>
ฮึบ
And how careless we could be.
เดี๋ยวผมกินข้าว
กินข้าวเลย
กินข้าวไปเลย
เฮ้ยไปมึงไปกินบนรถไปกินบนรถ ขึ้นมาขึ้นมา
โอเคพี่ได้
หิวว่ากินอะไรดี นั่นดีหิวว่ากินอะไรดี กดกินบนรถไปเลย อย่าลืมคาดเบลต์ด้วย
ได้ เออกำลังขับกำลังขับไปเลยเนี่ยแบบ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 เร็วอ่ะ อ่าแบบเร็วอ่ะแบบว่าน้องอ่ะ
เนี่ยมันอยู่ข้างหลังไอ้แบนอะ
ฮะ เนี่ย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 ใช่เดี๋ยวอยู่ข้างหลัง
คันนี้แหละคันนี้แหละ
ไปไปไปให้เขียว
ฮัลโหลผู้ ไปไหนแล้ววะ ภูเขาไปไหนแล้ววิ่งไปฝากเงินตรงนู้นก่อนธนาคารตรงข้าม
ครับพี่
พี่ภูเขาไปไหนอ่ะ
ไปฝากเงินพี่ให้ไปฝากเงิน
พี่แวนพี่แวนพี่แวน
นี่นี่เริ่ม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 เลยกันครับเดี๋ยว
พี่แวนขอข้าวหน่อยขอข้าวหน่อยขอข้าวหน่อย
เออกระเป๋าอะไรครับผม
กระบอกอะไรครับ
แปดแปดศูนย์ห้าค่ะแปดศูนย์ห้า
ไปครับ ไปได้ไหม
ไม่ทำอะไรกันวะเนี่ย
ไม่ผมผมจ้างเขามามาเอ็นไอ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 แดงอันนี้มาเนี่ย
ไอ้บ๊อบไปโดนจับอีกแล้วเนี่ย
แล้วมอไซค์อ่ะไอ้แวน
มาใส่มาใส่ได้อยู่ไม่รู้ที่ ที่ที่ใครวะ
ไม่เป็นไร
นั่งเลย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 ครับนั่งเลยครับ
แป๊บแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
มีมีเพื่อนอีกปะครับ
ไม่ค่ะพอดีหนูตัวคนเดียวหนูไม่ชอบหนูไม่ชอบให้เพื่อนมาแย่งผู้ชายของหนูนะคะ
โอ้โห
อันนี้ชื่ออะไรอะครับ
คนเดียวเลยเหรอครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
หนูชื่อบราวนี่ค่ะพี่ๆชื่ออะไรกันบ้างคะ
บราวนี่เหรอพี่
ใช่
อ๋อบราวนี่
หึพี่รู้จักหนูเหรอคะ
อยากจะ อยากจะขย้ำอ่ะเบลนี่
ไม่ไม่ไม่ครับไม่ไม่ไม่
พี่อยากกินบราวนี่เหรอคะ
แล้วเราชื่ออะไรดีอ่ะแล้วเราชื่ออะไรดีอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวขอเริ่มงานเลยแล้วกันเนาะอันนี้หนูนวดให้เดี๋ยวหนูนวดให้นวดให้ก่อนพี่นั่งเลยค่ะพี่แดงใช่ไหม
เราชื่ออะไรอ่ะบราวนี่กับอะไรดีอ่ะ
กดนั่งไงครับ
คะ เอ่อไม่รู้เหมือนกันค่ะ
slash e เว้นวรรคซิดแชร์สี่
แล้วก็
ซิดแชร์สามไปซิดซิดแชร์สามไป พิมพ์ถูกปะเนี่ย
เอ้า
ซิดแชร์ดิไม่ใช่ซิดดิ
โหอย่านั่งต่ำขนาดนั้นสิคะไม่เหม็นเหรอคะ ไม่ไม่หมายถึงว่ารองเท้าหนูอะมันเปียกฝนมา
อ๋อ
อันนี้อันนี้ผม
เอางี้พี่พี่พี่ขึ้นอืม
อันนี้คือ อันนี้คือผมพาเพื่อนมาเฉยนะครับผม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 แค่มาดูนะ ใช่ครับใช่ครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ว่าเดี๋ยวผมจ่ายเอง
ผมไหนวะเนี่ยหนูมองไม่เห็นว่าปากใครขยับ <laughs> หนู
คนนึงครับคนนึงครับ
แวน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 ดูไว้ครับแวนดูไว้
อ๋อพี่แว่นโอเคค่ะ อ๋อ แป๊บนึงนะคะ พี่แดงชอบเที่ยวอะไรแบบนี้เหรอคะ
ครับ อันนี้ครั้งแรกเลยครับ
แล้ว ถ้าหนูอยากจะอยู่กับพี่ทั้งชีวิตหนูต้องทำยังไงหรอ
มานั่งข้างๆสิเนี่ยตรงนี้ตรงนี้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนวดให้ก่อนเห็นบ่นปวดปวดขาไหม
อ๋อนวดอ๋อใช่โอ้โหปวดขาปวดครับปวดพอดีเลยครับ
ปวดมากไหมคะ
อุ้ย ปวดครับ
แป๊บนึงนะคะเดี๋ยว
เอ้ย
ไอแวนเวลไหนเนี่ยกูถามก่อนแป๊บนึงคุณเวลไหนครับถามก่อนเวลอันนี้คือแบบ
หนูจะ อ่า ฮะ
อ่ะไม่ไม่เอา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 แบบว่าไอไอแดงชอบ เอาแบบว่า เลเวลสูงเลยไหมหรือว่าแบบค่อยค่อยค่อยๆเริ่มอะไรเงี้ย
โอ้โห กูร้องนอกนะ
ไม่ไม่ไม่
กูจากทรงแล้วน่าจะติดปีกขอ่งกูอะ
พี ไม่ติด ไม่ติด
แน่นะ
หนูก็ค่ายฟ้า
โอเค
เออไม่แต่หนูไม่ติดนะคนอื่นไม่รู้ ยองยองไม่ติดไม่ติดไม่ติดไม่ ติดเดี๋ยวปรับคีย์ให้อันนี้เดี๋ยวหนูจะค่อยๆเพิ่มระดับมือไปนะคะแบบว่า
ใครวะคนโดมึงรู้จักเหรอไพ่ฟ้าด้วย
ครับ
ถ้าถ้าเจ็บไปบอกได้นะคะ
ครับผม
มาค่ะเดี๋ยวอ่ะท่านถ้ามือหนักไปบอกได้นะ
ได้ครับ
อึ๊บ
โอ้โหย
อึ๊บ อึ๊บ เป็นเป็นอะไรคะเมื่อกี้เห็นร้องหนักมือหนักไปเหรอคะ
ผมเอ่อคือเออไม่ครับตรงนั้นไม่ไม่ปวดแล้วครับขึ้นมาอีกได้ไหมครับ
ผิดกล้องดีกว่า
หืมหมายถึงต้นไปต้นขา
ครับประมาณมาครับหัวเข่าอะหัวเข่าอะครับ
หัวเข่าแหมแล้วก็ขยับยากด้วยนะหัวเข่าเนี่ย มันไม่ได้นี่ไงได้แล้วหัวเข่า
อ๋อครับ
เมื่อยมากไหมคะ
เฮ้ยไอ้ภูเขามืออะมืออะ
พี่คะอย่าจับตูดหนู พี่หัวเราะอะไรคะ
เปล่าครับ
พี่ภูพี่ภูเขาคือคนไหนอ่ะ
นี่ไงเสื้อดำเนี่ยดูดิ
เสื้อดำครับเสื้อดำ
เสื้อดำครับ
มันเอามือคำคำเป้าอยู่เนี่ย
อ๋อ
เฮ้ยอย่าพูดดิ
เขากลุ่มเหรอเนี่ย
แล้วพี่แดงนี่ไม่มีไม่มีแบบว่าคนของใจคอยดูแลเหรอคะ
โมไม่มีเลยครับไม่มีเลยครับ
ไม่มีค่ะมีแต่อ่าวไทย
แล้วเราจะไม่ไม่ไม่รังไม่อะไรกับหนูหรอหนูรับงานเอ็นนะแล้วพี่ไปแบบอยากให้หนูดูแลทั้งชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเอ๊ะ
แต่จริงๆหนูไม่เป็นเมียก็ได้นะคะหนูเป็นเด็กก็พอเป็นเมีย
เหนื่อยวะ กวนตีนนะเนี่ย
อ๋อ
แล้วปวดหัว
อ๋อนี่คืออยู่ได้ตลอดเลยเหรอครับ
จริงๆหนูว่างนะถ้าพี่อยากให้หนูมาหนูมาเพื่อพี่ได้เลยอะ
โอ้โห เอ๊ะคิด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 วันละเท่าไหร่ครับวันละเท่าไหร่ครับ
หนู อืมไม่รู้แฮะไม่เคยคิด
วันละแสนนี่พอปะครับ
อืมพี่หนูไม่ใช่คนหน้าเงินนะคะพี่เห็นหนูเป็นคนหน้าเงินหรอพอค่ะ
อ๋อ อยาก
กลัวกลัวพี่ปฏิเสธอะค่ะก็เลยต้องรีบตอบ
อ๋อ
มาค่ะอ่าเดี๋ยวขอลงน้ำหนักมือนิดนึงนะคะ
ครับ
อึ๊บ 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 อึ๊บอึ๊บอึ๊บอืมเจ็บเจ็บไปไหมคะเจ็บมากไหมพี่
อ๋อกำลังพอดีเลยครับกำลังพอดีเลยครับ
โอเคค่ะ เมื่อยมากไหมวันนี้ทำงานหนักหรอ
ใช่ขับรถทั้งวันเลยเนี่ย
อึ๊บ อึ๊บ
เป็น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 อะไรคะพี่เป็นอะไรคะ
อึ๊บ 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 ห้องน้ำอยู่ไหนวะ
<laughs> พี่เข้าห้องน้ำทำไมคะ
หลบขวาเลยพี่ชายขวาเลยครับ
เฮ้ยกูกูอยู่ในห้องน้ำนะมีอะไรเรียกนะ
โอเคครับพี่
พี่เพื่อนพี่เข้าไปทำอะไรในห้องน้ำเหรอคะ
ไม่ไม่รู้ไงน่าจะทำธุระครับผม
อืม หนูกำลังอยากได้รถอยู่เลยอะค่ะแต่หนู
ผมอยากได้รถนะครับ
ขี้เกียจทำงานค่ะแต่ถ้าหนูเป็นเป็นของพี่อะหนูสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดีแล้วก็ไม่ดื้อด้วย
อ๋อคือไม่ดื้อเลยนะคือบอกอะไรก็ฟังอะครับ
เฮ้ยวันนี้มาแปลกว่ะวันนี้วันนี้ซัมเมอร์มาแปลกว่ะ
อ่ายกเว้นให้หนูไปตายหรือทำอะไรแปลกๆไม่เอานะคะ
อ๋อครับครับผม
<coughs> แต่ว่าหนูรวบผมได้นะ
ถ้าอยากไหนไหนโชว์หน่อยครับแล้วผมโชว์หน่อย
ไม่เป็นค่ะหนูพูดไปงั้นแหละ พี่ไม่เก็ตมุกหนูใช่ไหมเมื่อกี้นี้
โอเคเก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 ครับเกเกครับอ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่ พี่ช่างมันเถอะพี่ลืมลืม
ตอน
ไม่ครับผม
มันไป
เนี้ยตอนเนี้ยหนูจะรวบผมแต่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่รวบหนูแน่
อยากเห็น
พี่ไหนคะเนี่ยเสียง
เอ้ย
ผมอยากผมอยากเห็นรูปผมอ่ะ
แปลกๆมันเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ใช่เสียงพี่แดงเมื่อกี้เสียงใคร แต่ถ้าพี่รวบผมหนูอ่ะพี่อย่าจับหนูแรงนะ
อ๋อครับแล้วถ้าถ้าจะรวบนี่ต้องรวบทางไหนอะครับข้างหน้าหรือข้างหลังครับ
กูไปไม่ถูกเลยมะม่วงกวน เงาะ พิมพ์ว่าอะไรดีวะ
ฮัลโหลผมผมบินปะวะ
โอ้ยแตก
And how careless we could be.